ลือ ลิซ่า ชิมลางงานแสดงลงซีรีส์ฟอร์มยักษ์ระดับโลก เกิดกระแสฮือฮาขึ้นในโลกออนไลน์ หลังมีคนสังเกตว่า ไอ จี ของ The Walking Dead ซีรีส์ซอมบี้ภาคต่อระดับโลกได้กดติดตามไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ทำเอาลุ้นอาจมีข่าวดีร่วมงานกัน เพราะปกติ The Walking Dead กดติดตามแค่นักแสดงและทีมงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น งานนี้แฟนๆลุ้นหนัก หวังจะได้เห็นลิซ่ามาแสดงในซีรีส์แนวซอมบี้เรื่องดังระดับโลกเรื่องนี้ แถมในภาคหน้าทีมงาน The Walking Dead ยังยกทัพกันไปเปิดกล้องที่ฝรั่งเศส เพื่อทำถ่ายภาคแยกของดริล หนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องอีกด้วย ยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวลือให้แฟนคลับได้ฟินล่วงหน้า เพราะในระยะหลังมานี้ ลิซ่ามักไปปรากฏตัวที่ประเทศฝรั่งเศสบ่อยๆ ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ร่วมงานกันจริงๆ